เคล็ดลับนะคะ การทอดดักแด้หรือว่าหนอนไหม ให้มีความกรอบนอกนุ่มในกรอบนาน เหมือนที่แม่ค้าพ่อค้าเขาทอดขายกันตามงานวัดตามตลาดนัดนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมวิธีทำก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ นี่คือหนอนไหมนะคะ หรือว่าดักแด้สดนะคะ แค่เลซื้อมา 2 วันแล้วเนาะแล้วซื้อมาเนี่ยยังไม่ได้ทอดเลยก็นำไปแช่ไว้ในช่องฟิตนะคะ เขาก็จะมีความแข็งแบบนี้เนาะถ้าเพื่อนๆซื้อมาแบบสดนะคะ ยังไม่ได้ทอดเลยก็นำไปแช่ไว้ในช่องฟิตแบบแค่เลค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องนำดักแด้นะคะ มาล้างน้ำทำความสะอาดให้เขาเย็นก่อนนะคะ ให้เขาเลิกแข็งตัวก่อนค่ะ แล้วก็บางทีนะคะ เราซื้อมาแบบสดๆอาจจะมีพวกเศษฝุ่นเศษผงนะคะ ติดมาฉะนั้นเราต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ถัดไปเมื่อล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นำมาผึ่งไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำค่ะ ถ้าเขาไม่สะเด็ดน้ำเนี่ยเดี๋ยวเวลาทอดมันจะระเบิดนะคะ ใบเตยค่ะ หั่นใบเตยเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ใบเตยในการทอดด้วย เพื่อเป็นการเพิ่มความหอมค่ะ ถ้าหากว่าใครไม่มีใบเตยก็สามารถใช้เป็นใบมะกรูดแทนได้นะคะ นี่คือดักแด้นะคะ ที่ผึ่งสะเด็ดน้ำเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาทำการทอดกันเลย ใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะนะคะ น้ำมันที่แค่เลแนะนำให้ใช้ในการทอดดักแด้ แนะนำให้เป็นน้ำมันปาล์มค่ะ หลังจากที่ใส่น้ำมันลงไปแล้ว เราก็ใส่ดักแด้ลงไปได้เลย นี่คือเคล็ดลับความกรอบนะคะ เราจะทอดด้วยน้ำมันเย็นค่ะ แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไป จากนั้นก็ทอดไปเรื่อยๆ ทอดโดยใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน อย่าใช้ไฟแรงนะคะ คอยหมั่นคนไปเรื่อยๆค่ะ ให้เขาร้อนไปพร้อมกับน้ำมันนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ในการทอดนะ จะใช้เวลาสักนิดนึงค่ะ ถ้าหากว่าเราทอดด้วยน้ำมันเย็นเนี่ย จะทำให้เขากรอบนอกนุ่มในแล้วกรอบนานแต่ถ้าหากว่าเราไปทอดด้วยน้ำมันร้อนเนี่ย จะทำให้เขากรอบเร็วแล้วก็คลายตัวเร็วนะคะ ค่ะ เราก็ใช้เวลาทอดไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ ถ้าเขาเปลี่ยนสีเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ใช้ทัพพีหรือว่าใช้อะไรก็ได้นะคะ ลองตักดูค่ะ ถ้าเขามีความกรอบแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้ของแค่เลเริ่มกรอบแล้วนะคะ ตัวเขาจะพองเนาะ จะพองมากกว่าตอนแรกๆที่เราเอาลงไปทอดนะคะ นี่ค่ะ สังเกตได้เลยค่ะ ขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวแค่เลก็จะใส่ใบเตยที่หั่นไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปทอดด้วยนะคะ สักประมาณ 4-5 นาที เพื่อเพิ่มความหอมให้กับดักแด้ของเราค่ะ ถ้าใครไม่มีใบเตยก็ใช้เป็นใบมะกรูดแทนได้ก็จะมีความหอมเหมือนกันนะคะ จากนั้นค่ะก็ทำการตักขึ้นไปสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ ใบเตยไม่ต้องทอดนานนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวแค่เลจะให้ฟังเสียงนะคะ เขาจะมีความกรอบๆ แต่ข้างในเขาจะนุ่มเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปเราจะมาคลุกซอสกันค่ะ ใส่ซอสลงไปนะคะ จะใช้เป็นซอสอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ ค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็พร้อมทานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หนอนไหมหรือว่าดักแด้ทอดกรอบๆนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ